สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI Channel ก็มีคำทำนายและความเชื่อเรื่องสวมแหวนเสริมดวงนิ้วไหน ปังรวยเฮง มาฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ก่อนอื่นการเบียบเรียบร้อยแทนค่ะ จะเห็นได้ว่าแหวนแต่ละนิ้วจะส่งผลในการเสริมดวงชะตาที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นมาดูกันเลยค่ะว่าการใส่แหวนเสริมดวงนิ้วไหนจะช่วยเสริมดวงด้านใดบ้าง ใส่แหวนเสริมดวงที่นิ้วโป้ง คือเสริมความมั่งคั่งและบารมี นิ้วโป้งเป็นนิ้วที่สำคัญ การสวมใส่แหวนที่นิ้วนี้จึงหมายถึงอำนาจและความมั่งคั่ง อีกทั้งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณ เพราะการสวมแหวนที่นิ้วโป้งบ่งบอกถึงความมั่นใจในตัวเอง จึงเหมาะสำหรับเจ้าของกิจการผู้บริหารแวดวงนักธุรกิจ หรือเศรษฐีผู้มีชื่อเสียง คล้ายกับในสมัยก่อน ที่องค์จักรพรรดิชอบสวมหยกเม็ดโตที่นิ้วโป้ง เพราะเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวง ให้มีแต่คนคอยเกื้อหนุนผลักดันให้ประสบความสำเร็จ เสริมอำนาจบารมี และยังแสดงถึงความมั่นใจและความกล้าหาญให้ตัวเองด้วย แหวนที่เหมาะสำหรับนิ้วโป้ง แนะนำให้สวมใส่แหวนเรียบๆขนาดไม่ใหญ่และหนามากนะคะ ใส่แหวนเสริมดวงที่นิ้วชี้ เสริมพลังอำนาจและความเป็นผู้นำการสวมแหวนที่นิ้วชี้จะเป็นตัวช่วยเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้า เพราะนิ้วชี้เป็นนิ้วที่บอกถึงการมีเหตุมีผลและความเป็นผู้นำ โดยควรใส่แหวนที่นิ้วชี้ด้านซ้าย อีกทั้งยังเชื่อว่าการสวมแหวนที่นิ้วชี้จะช่วยเพิ่มความโดดเด่น เสริมเสน่ห์ให้น่าค้นหาและดูโดดเด่น มีเสน่ห์ ไม่แน่ว่าคนที่คุณแอบชอบอาจจะหันมาสนใจในตัวคุณมากขึ้นก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าหากคุณเปลี่ยนมาใส่แหวนที่นิ้วชี้ด้านขวา ก็จะเหมาะกับสภาพการทำงานที่ต้องมีกฎระเบียบมากมาย จะช่วยให้คุณสามารถจัดการและอยู่กับกฎระเบียบเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาชีพเป็นทนาย แพทย์ หรือวิศวกร แหวนที่เหมาะกับนิ้วชี้ คือแหวนวงใหญ่ที่มีลักษณะโดดเด่น เช่นแหวนเพชร หรือพลอยเม็ดโต หรือจะใส่ประกบกันทั้งสองวงก็ได้เช่นกันค่ะ ใส่แหวนเสริมดวงที่นิ้วกลาง ช่วยเสริมเรื่องสุขภาพและเรื่องเงินทอง นิ้วกลางเป็นนิ้วที่แทนความหมายของการตัดสินใจ และการควบคุมอารมณ์ต่างๆ เป็นสัญลักษณ์แทนความสมดุลและความรับผิดชอบ การสวมแหวนที่นิ้วกลางเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงเรื่องสุขภาพ ให้มีร่างกายแข็งแรงอายุยืน และช่วยในเรื่องของเงินทองให้ไหลมาเทมาได้อย่างไม่ขาดสาย และหากสวมแหวนที่นิ้วกลางข้างซ้าย เชื่อว่าจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย หรือเรื่องอัปมงคลทั้งหลายได้ และช่วยเสริมให้โชคดี ราบรื่นในทุกๆด้าน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการตรวจสอบ และต้องคอยค้นหาจุดบกพร่องของงานให้เจอ เช่นนักบัญชีผู้พิพากษาหรือตำรวจค่ะ นอกจากนี้การสวมแหวนที่นิ้วกลางยังจะช่วยปิดช่องว่างระหว่างนิ้ว ไม่ให้เงินทองรั่วไหลได้อีกด้วยค่ะแหวนที่เหมาะสำหรับนิ้วกลาง หากสวมใส่เดี่ยวๆวงเดียว แนะนำให้สวมเป็นแหวนที่ขนาดใหญ่มีดีไซน์แปลกตา เก๋ๆจะช่วยสร้างความโดดเด่นได้เป็นอย่างดี ใส่แหวนเสริมดวงที่นิ้วนาง ช่วยเรื่องความรักสุขสมหวังโชคดีและครอบครัว นิ้วนางหรือ ring finger คือนิ้วที่มีไว้สำหรับสวมใส่แหวนนั่นเอง เนื่องจากในสมัยก่อนมีความเชื่อว่าเส้นเลือดจากนิ้วนางคือเส้นเลือดใหญ่ที่วิ่งเข้าสู่หัวใจโดยตรง จึงให้สวมแหวนมั่นหรือแหวนแต่งงานใส่ที่นิ้วนี้ เพื่อเป็นการแสดงความหมายดีๆของการมีคู่ครอง การมั่นหมายหรือการแต่งงานนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นยังถือว่าเป็นส่วนที่แทนทักษะและความสามารถของผู้ใส่ในแต่ละด้าน โดยการใส่แหวนที่นิ้วนางในแต่ละข้าง ก็จะมีความหมายแตกต่างกันออกไปนะคะ เช่น คนที่สวมแหวนนิ้วนางข้างซ้าย จะช่วยเสริมความคิดสร้างสรรค์ ทำให้คุณมีไอเดียใหม่ๆออกมาเสมอ ส่วนใครที่ใส่แหวนเสริมดวงที่นิ้วนางข้างขวา ก็จะช่วยเรื่องการจัดการความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตค่ะในเรื่องของความเชื่อ การสวมแหวนที่นิ้วนางจะส่งผลให้พบเจอแต่ความโชคดี ไม่ว่าจะทำอะไรก็ล้วนแต่สุขสมหวัง อีกทั้งยังบ่งบอกถึงการมีชีวิตครอบครัวที่ดีอีกด้วย และสุดท้าย ใส่แหวนเสริมดวงที่นิ้วก้อย ช่วยเสริมเสน่ห์และสุขสมหวัง นิ้วก้อยจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของการสื่อสารโดยเฉพาะ และได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ชาย การสวมแหวนที่นิ้วก้อยเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงเรื่องความรักให้สุขสมหวังนั่นเองค่ะ และหากต้องการเสริมเสน่ห์ให้น่าหลงไหล ให้สวมแหวนนิ้วก้อยข้างขวา จะช่วยเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนั่นเองค่ะ ในขณะที่ฝั่งอเมริกา การสวมแหวนที่นิ้วก้อย มีความหมายแฝงอยู่ หมายถึงอาชญากร หรือความโหดเหี้ยม ในปัจจุบันการสวมแหวนที่นิ้วก้อย ก็ยังได้รับความนิยมจากผู้ที่มีชื่อเสียงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารโดยตรง ทั้งการขายการติดต่อสื่อสาร หรือแม้แต่งานบันเทิง ควรใส่แหวนที่นิ้วก้อยข้างซ้ายจะเหมาะเป็นอย่างมากนะคะ เพราะแหวนจะช่วยส่งเสริมให้คนเชื่อถือในคำพูดได้เป็นอย่างดีค่ะทั้งนี้การเลือกสวมแหวนแบบไหนและใส่กี่นิ้ว แอดมินต้องขอบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับสไตล์และความพอใจของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ชอบใส่นิ้วไหนแบบไหน อย่าลืมแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ด้านล่าง ให้เพื่อนๆและแอดมินฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ